สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับมาที่ศูนย์แถลงข่าวกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะประจำวันพุธที่ 4 สิงหาคม 2564 ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมได้ทาง Facebook Live ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะและวันนี้ดิฉันศิริมาธีรศักดิ์ผู้ในการสำนักสารนิเทศรับผิดชอบในการดำเนินรายการค่ะ มาในช่วงแรกนะคะเรามาพบกับเรื่องราวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ในวันนี้นะคะ เช้าวันนี้ค่ะที่กระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะผู้บริหารนะคะรับมอบเงินบริจาคจำนวน50ล้านเยนค่ะจากมิสเตอร์โอบายุชินะคะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นด้านเศรษฐกิจประจำประเทศไทยและคณะผู้แทนจากบริษัทเครืออีคอนในประเทศไทย เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ใช้ในสถานการณ์ระบาดของโควิดให้กับประเทศไทยนะคะ แล้วก็ในเวลาถัดมานะคะท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ได้รับมอบเงินจำนวนถึง110ล้านบาทนะคะจากคุณชูชาติและคุณดาวนภาเพชรอำไพ ในนามบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนเพื่อสนับสนุนการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลถึง9แห่งนะคะ ในเรื่องการบริจาคนะคะนับเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ยังมีคงต่อเนื่องในสังคมไทยนะคะในนามของกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องขอขอบคุณผู้มีจิตกุศลนะคะที่ได้ช่วยบริจาคอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยที่ช่วยเหลือตลอดในยามวิกฤตซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีชาติใดเหมือนนะคะก็มานับเป็นสิ่งที่ภูมิใจที่ประเทศไทยเรามีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วก็มีคนบริจาคในช่วงโควิดอย่างต่อเนื่องนะคะ ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องราวที่เราจะมีการแถลงในวันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการโรงพยาบาลบุษราคัมก็ต้องเรียนว่าโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะตั้งขึ้นโดยกระทรวงสาธารณสุขที่จะดูแลผู้ป่วยโควิดโดยเฉพาะแล้วก็เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่มากเกือบ 4,000 เตียงนะคะที่เราดูแลมาโดยตลอด ดังนั้นในเรื่องการบริหารจัดการนับเป็นสิ่งสำคัญซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์ผู้ช่วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขและท่านยังรับผิดชอบเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมด้วยจะมาชี้แจงให้ความชัดเจนว่าขณะนี้โรงพยาบาลบุษราคัมเรามีความคืบหน้าก้าวหน้าในการดูแลพี่น้องประชาชนที่ป่วยเป็นโรคโควิดในกรุงเทพและปริมณฑลอย่างไรบ้างขอเรียนเชิญ นายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ จะมาพูดคุยนะครับอัปเดตนะครับสถานการณ์ ของโรงพยาบาลบุษราคัมนะครับ ครับข้อมูลของโรงพยาบาลบุษราคัมเราเปิดบริการนะครับ ขณะนี้ถึงวันนี้นะครับ82 วันนะฮะ82 วันแล้วนะครับ ได้ดำเนินการมาทั้งสิ้น82 วันนะฮะเรามีผู้ป่วย ถึงปัจจุบัน 14,213 คนนะฮะ แล้วก็ยังคงมีนอนอยู่ในโรงพยาบาลจำนวน 3,333 คนนะครับ ที่รักษามาแล้วนะฮะจนถึงปัจจุบัน 14,000 กว่าคนนี่นะฮะกลับบ้านไปแล้ว 11,000 คนโดยประมาณนะครับ 11,000 คนโดยประมาณนะฮะ แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยมีที่นอนอยู่โรงพยาบาลนะครับก็ใช้ออกซิเจนอยู่ประมาณ 450 คนนะครับ ยังจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะฮะประเภทไฮโฟลอยู่ 169 คน นะครับ แล้วก็ใส่ท่อหายใจอยู่ 2 คนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับกลับบ้านไป 287 คนนะฮะ และรับเข้าใหม่ อีก 378 คนนะฮะ มีข้อสังเกตว่านะครับในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ1สัปดาห์โดยประมาณที่ผ่านมาเนี่ย จำนวนผู้ป่วยที่ใช้ออกซิเจนนี่ลดลงกว่าเดิมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย เรามีคนไข้ที่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนถึง750 คนนะฮะ เมื่อวานนี้ถึงเมื่อวานตอนหัวค่ำเหลือเพียง450 คนเท่านั้นเองนะครับ แต่ยังคงมีผู้ป่วยที่ใช้ เครื่องช่วยหายใจไฮโฟลอยู่สูงอยู่เช่นเดิมนะครับก็คือประมาณ160 170 180 คนทุกวันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีผู้ป่วยที่ใส่ท่อหายใจนะฮะใส่ท่อหายใจอยู่ประมาณ88 ถึง 10 วันต่อคนนะฮะโทษนะฮะ8 ถึง 10 คนต่อวันเป็นประจำทุกวันแหละครับนะครับ แล้วก็จากการที่เรามีผู้ป่วยนะฮะในระดับที่วิกฤตรุนแรงที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ใส่ท่อหายใจอยู่โดยตลอดนะฮะ ประกอบกับระยะเวลาที่ การรอคอยในการส่งต่อไปโรงพยาบาล ที่มี ศักยภาพสูงกว่าเนี่ยรอคอยนานนะครับเพราะว่า มีข้อจำกัดเรื่องของเตียง ที่เป็นภาวะวิกฤตนะครับในกทมและปริมณฑลเนี่ยน้อยมากนะครับ ทำให้เราส่งต่อยาก วันนี้เราก็เลยต้องจำเป็นจะต้องดูแลผู้ป่วยวิกฤตเหล่านี้ โดยโรงพยาบาลเองนะครับ ซึ่งสถานที่และความพร้อมเดิมที่เราเซตไว้เนี่ยเราไม่ได้เซตไว้สำหรับดูแลผู้ป่วยวิกฤตหรือว่าระดับที่ต้องดูแล ICU นะฮะ อย่างไรก็ตามในเดือนที่ผ่านมาเราได้ดูแลอย่างนั้นมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ได้ผ่านที่ประชุมของ ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอนุมัติให้ เราดำเนินการนะครับเซต ICU สนามนะครับก็เป็น หอผู้ป่วยที่ดูแลผู้ป่วยวิกฤตนะฮะ เฉพาะนะครับขึ้นต่างหากนะฮะ ภายนอกจาก Challenger Hall ที่เรา เป็นโรงพยาบาลบุษราคัมณปัจจุบันนี้นะฮะก็ใช้พื้นที่บริเวณลานจอดรถนะฮะด้านหลังนะครับ ตอนนี้เนี่ยดำเนินการสร้างมาประมาณ1สัปดาห์แล้วเสร็จแล้วนะครับ พร้อมดำเนินการวันนี้นะฮะจะรับผู้ป่วยคนแรกในบ่ายวันนี้แล้วครับนะฮะ ทั้งหมดมี17เตียงนะฮะมี17เตียง เป็น cohort ward หรือเป็นหอผู้ป่วยที่เป็น cohort ICU เนี่ย13เตียงนะครับ แล้วก็อีก4เตียงเนี่ยเป็นห้องแยกนะฮะ เป็นห้องแยกผู้ป่วย ความดันลบนะฮะ4เตียงนะครับซึ่งได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนจาก สถาบันการวิจัยแห่งชาตินะฮะของวช.นะฮะอนุเคราะห์มานะครับ4ห้องนะครับ วันนี้จะดำเนินการให้บริการวันแรกนะครับ ผู้ป่วยเป้าหมายของเรานะครับในการรับผู้ป่วยเข้ามาก็คือ เราดูแลผู้ป่วยของเราเองนั่นแหละครับก็คือผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยวิกฤตภายใน Challenger Hall ซึ่ง สถานที่นี่กว้างนะฮะแล้วก็การเข้าถึงในการรักษาค่อนข้างจะ เข้าถึงยากนะฮะเพราะมันกว้างและมันไกลนะฮะ เราก็เลยมาเซตตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะ move คนไข้ย้ายคนไข้จากภายใน Challenger Hall เนี่ยออกมาอยู่ที่นี่ ในส่วนที่เป็นคนไข้หนักที่คิดว่า ต้องการดูแลใกล้ชิดนะครับ ภายในก็จะเป็น จริงๆแล้วเป็นโครงสร้างกึ่งถาวรนะครับ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย เทียบเท่ามาตรฐานของ ICU นะครับอย่างครบครันนะครับ มีทีมแพทย์เฉพาะทาง ทีมพยาบาล ICU นะครับ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาทำงานนะครับ สำหรับการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมา 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ได้ แถลงข่าวไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็ได้ดำเนินการนะครับมีการทำความสะอาดนะครับพื้นที่บริเวณ แรกรับของผู้ป่วยนะครับ ก็มี Big Cleaning นะครับโดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารที่มาช่วยเรานะครับ ก็ทำความสะอาดพื้นที่นะฮะ ซึ่งก็ยอมรับนะครับว่าตั้งแต่ให้บริการมายังไม่เคยได้รับการทำความสะอาดเลยนะครับ ก็คิดว่าจะทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอบริเวณนั้นซึ่งเป็นสถานที่แรกรับของเรานะฮะ แล้วก็ได้จัดพื้นที่ แยกส่วนนะครับเป็นพื้นที่ของผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางและผู้ป่วยที่แข็งแรงกว่าผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางนะฮะเป็นส่วนๆเพื่อที่จะ ให้เข้ารับบริการเป็นช่องทางด่วนนะฮะเป็น fast track นะครับ ในส่วน การลดภาระงานนะครับของพยาบาลที่เข้าไป ปฏิบัติงานในหอผู้ป่วยนะครับซึ่ง เป็นหอผู้ป่วยที่กว้างมากใหญ่มากคนไข้จำนวนเยอะมากนะฮะ เป้าหมายก็คือเราจะลดระยะเวลางานของเขาภายในหอผู้ป่วย ก็จะทำให้ลดระยะเวลาการสัมผัสนะครับ ลดภาระงานนะฮะ แล้วก็ตัวผู้ป่วยเองเนี่ยจะได้เข้าถึงการรักษาได้รวดเร็วนะครับ ที่ได้ดำเนินการไปแล้วก็คือการที่ คนไข้ที่เข้ามาที่จุดแรกรับ ถ้าพิจารณาแล้วว่าจำเป็นจะต้องเจาะเลือด ก็จะได้รับการเจาะเลือดที่จุดแรกรับเลยโดยที่ไม่ต้องไปเจาะ ในหอผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ให้ได้รับยาที่จำเป็นเช่นยาฟาวิปิราเวีย หรือยาอื่นๆนะฮะก็ที่ตั้งแต่จุดแรกรับนะครับอันนี้ได้ดำเนินการไปแล้วก็ เป็นการลดพลังงานแล้วก็ ทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาได้อย่างรวดเร็วนะเข้าถึงการรักษาได้อย่างเร็วตั้งแต่แรกนะครับ เราได้รับการสนับสนุนกำลังพลจากทางทหารนะครับ ในการช่วยทำงานในหอผู้ป่วยนะฮะ ซึ่งเดิมเนี่ย ก็จะช่วยเรื่องของการขับรถงานเรื่องเอกสาร นะครับงานส่งของต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นภายในหอผู้ป่วยเองเนี่ยก็จะขับรถส่งอาหารนะฮะส่งอาหารให้ผู้ป่วยนะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะก็มีกำลังพลเพิ่มเติมจัดมาให้เราเพิ่มก็คือ งานเคลื่อนย้ายผู้ป่วยภายในหอผู้ป่วยนะครับซึ่งเป็นภาระที่ ค่อนข้างจะ หนักมากสำหรับพยาบาลที่ทำงานภายในนะครับ และโดยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับอันนี้ก็จะช่วยเราได้มากนะครับ ส่วนการเพิ่มคุณภาพการดูแลผู้ป่วยนะฮะให้ผู้ป่วยได้มีคุณภาพชีวิตระหว่างการดูแลรักษาที่ดีขึ้นนะครับ เราก็ได้เติม วีลแชร์นะฮะเก้าอี้รถเข็นนะฮะเข้าไปจำนวน ที่พอกับความต้องการของผู้ป่วยนะฮะก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับผู้ป่วยก็สามารถเคลื่อนที่นะฮะเคลื่อนย้ายตัวเองนะฮะ อย่างเช่นไปห้องน้ำนะฮะไปห้องส้วมเหล่านี้เป็นต้นที่สำคัญนะครับ ก็จะเดินทางได้สะดวกนะครับ สำหรับคนที่ไม่สะดวกเข้าห้องส้วมห้องน้ำเนี่ยก็จะมีเก้าอี้นั่งถ่ายนะฮะ ที่จัดเข้าไปให้นะครับแล้วก็ให้เลือกเป็นกล่องกระดาษสำหรับ ขับถ่ายด้วยนะครับ ทั้งนี้กำลังได้รับการสนับสนุนนะครับ เตียงลมนะฮะเตียงลมนี่ก็ใช้สำหรับ ผู้ป่วยติดเตียงนะฮะคนไข้ที่นอนติดเตียงขยับเขยื้อนตัวยากนะฮะ ก็จะใช้เตียงลมช่วยนะครับป้องกันการ เกิดแผลกดทับนะครับหรือคนไข้กลุ่มที่เป็นผู้ป่วยอาการหนักวิกฤตนะฮะก็ต้องใช้เตียงลมเพราะว่าเขาขยับเคลื่อนตัวได้น้อยมากนะฮะ รวมทั้งเราก็เองก็มีคนไข้ที่เป็นคนไข้ที่มีแผลกดทับนะครับ ก็จะ ใช้เตียงลมที่เข้าไปเสริมนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ได้รับการ ให้ความเห็นมาอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเตียงนะฮะ มีเตียงบางส่วนที่ใช้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะมีการชำรุดนะครับนะฮะหรือแม้แต่ว่าดูอาจจะสกปรกนะครับเราก็ได้ดำเนินการเปลี่ยนนะฮะเตียงกระดาษที่ชำรุดเหล่านั้นนะครับ อย่างเป็นระยะระยะนะครับซึ่งกำลังพลของทหารที่เข้ามา ช่วยมาเสริมเรานี่ก็ช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับ ในส่วนของ ห้องส้วมที่เคยสกปรกนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ประสานทางโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ ให้จัดพนักงานทำความสะอาดซึ่งจ้างเหมา จากเอาท์ซอร์สมานะครับให้เพิ่มคนนะฮะแล้วเพิ่มจำนวนรอบ นะครับ ก็จะ ติดตามกำกับต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้ สิ่งที่ดำเนินการเหล่านี้เนี่ย ให้ตัวผู้ป่วยได้รับคุณภาพชีวิต ที่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมตามสมควรแก่สถานการณ์นะครับ ส่วนนี้เราก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับ ต่างๆที่ได้ สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับอย่างเช่นจากต่างประเทศเองเนี่ย เขาเพิ่งได้รับการสนับสนุนเครื่องช่วยหายใจมานะครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ซึ่ง จัดเข้ามาจะได้ใช้ในห้อง ICU นะฮะก็เป็น เครื่องช่วยหายใจที่สามารถเคลื่อนย้ายขึ้นรถ ambulance นะครับนำส่งผู้ป่วยได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีบริษัทเอกชนนะครับอีกหลายบริษัทนะฮะก็สนับสนุนเครื่องมือแพทย์เครื่องช่วยหายใจนะฮะ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนราชการนะครับอย่างวันนี้นะครับก็มี หน่วยเฉพาะกิจของกอรมนส่วนหน้ากองทัพภาคที่4นะครับ ก็เดินทางมาจากจังหวัดยะลานะครับซึ่ง ส่วนราชการในจังหวัดยะลาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ก็กรุณานะครับ จัดส่งมังคุดนะครับจำนวน600กล่องนะครับน่าจะประมาณกล่องละ10กิโลก็ประมาณ 6,000 กิโลกรัมนะครับมาที่โรงพยาบาลบุษราคัมนะครับ ซึ่งก็เป็นจำนวนมากนะฮะ ทางโรงพยาบาลก็ได้กระจายไปกับให้กับทางตำรวจทางทหารที่มาช่วยเรานะฮะแล้วก็ไปยังโรงพยาบาลสนามส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ที่เราสามารถ ส่งให้ได้นะครับก็ กระจายออกไปนะครับ ครับก็นำเรียนว่า ทางโรงพยาบาลบุษราคัมยังคงมี เป้าหมายนะฮะมีเจตจำนงที่มุ่งมั่น ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่จะดูแลประชาชนนะครับ ในทุกประเภทของ ผู้ป่วยนะครับโดยไม่ปฏิเสธนะฮะ เมื่อประชาชนมาถึงโรงพยาบาลทุกท่านนะครับ นโยบายของโรงพยาบาลเราจะรับไว้ทุกท่านนะครับ หรือถ้าเกิดมีกรณีใดก็ตามที่ยังเป็น เกณฑ์ที่ต้องห้ามในการเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็จะจัดการดูแลให้ เข้าสู่ระบบบริการของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะครับ ก็ อยากให้ประชาชนได้ให้ความมั่นใจนะฮะกับการบริการ ในสิ่งที่ โรงพยาบาลบุษราคัมได้ดำเนินการมาโดยตลอด ในช่วง 80 กว่าวันที่ผ่านมานะครับ ดูแลผู้ป่วยไปถึง 14,000 กว่าคนแล้วนะครับ กลับบ้านไป 10,000 กว่าคนแล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับฟังนะครับ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมนะคะก็ท่านก็จะได้มา เล่าความคืบหน้าของโรงพยาบาลบุษราคัมนะคะว่า มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะคะก็จาก 82 วันที่ผ่านมานะคะก็ดูแลประชาชนไปหมื่นกว่าแล้วก็กลับบ้านไปหมื่นกว่าขณะนี้ก็ยังมีรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอีกตั้ง 3,300 กว่ารายนะคะแล้วก็ยังมีผู้ที่ต้องใส่ออกซิเจนอีก 450 รายเครื่องช่วยหายใจอีก 169 รายแล้วก็ใส่ท่อหายใจอีก 2 รายจากเดิมที่โรงพยาบาลบุษราคัมจะดูแลเฉพาะผู้ป่วยสีเหลืองนะคะตอนนี้ก็ต้องปรับมาเนื่องจากว่าจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นก็ปรับมาที่จะต้องดูแลผู้ป่วยที่มีอาการหนักมากขึ้นและเป็นเรื่องที่ดีนะคะวันนี้ก็ได้มีการขยายอีก 17 ห้อง ICU นะคะแล้วก็รับผู้ป่วยวันนี้เป็นวันแรกด้วยนะคะ รับผู้ป่วยวันนี้วันแรกด้วยค่ะแล้วก็มีประชาชนเป็นคำถามนะคะว่าขณะนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ยมีการรับผู้ป่วยต่อวันเท่าไหร่และถ้าหากว่าต้องการที่จะติดต่อที่จะ มารักษาที่โรงพยาบาลบุษราคัมจะมีช่องทางไหนบ้างคะ
ครับก็นำเรียนอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเรา มีคนไข้นะครับ กลับบ้านนะฮะเมื่อถึงเกณฑ์ การรักษาครบถ้วนตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมการแพทย์นะครับ เมื่อครบการรักษาตามเกณฑ์แล้วเนี่ยเราก็จะให้กลับบ้านโดยปกติแล้วเนี่ยจะได้กลับบ้านประมาณ 200-300 คนต่อวันโดยประมาณนะครับ แล้วก็เราก็จะพยายามรับใหม่นะให้มากกว่าหรือเท่ากับนะฮะเพื่อที่จะให้ใช้ เตียงที่มีเนี่ยให้พยายามใช้ได้มากที่สุดนะครับ ภายใต้ทรัพยากรบุคคล ของเราที่มีอยู่นะครับ เท่าที่เรามีกำลังจะทำได้เราก็จะรับให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือการรับเข้า แล้วก็ให้กลับบ้านต่อวันนะฮะ ในส่วนของ การเข้าสู่กระบวนการการรักษาของโรงพยาบาลบุษราคัมนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ย โรงพยาบาลบุษราคัมก็จะรับผู้ป่วยผ่านระบบนะครับ โดยผ่านทาง call center ต่างๆนะฮะ ที่จัดคนไข้มานะทั้ง 16968 นะครับ 1330 นะครับ แล้วก็จาก โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยโรงเรียนแพทย์ต่างๆในกทมนะครับ จากโรงพยาบาลของกรมต่างๆเช่นของกรมการแพทย์ โรงพยาบาลราชวิถี กรมควบคุมโรคโรงพยาบาลบำราศนราดูร นะฮะนอกจากนี้ยังรับ จากปริมณฑลนะฮะจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดต่างๆที่ส่งผู้ป่วย ภายในจังหวัดนั้นๆเข้ามานะฮะ ก็เหล่านี้เป็นเส้นทางโดยปกตินะครับเพิ่มเติมก็อาจจะมีอย่างเช่นได้รับประสานจาก องค์กรมูลนิธิต่างๆนะฮะหรือ NGO ที่เป็นเครือข่ายนะครับ ที่เป็นจิตอาสา นำผู้ป่วยเข้ามารักษานะฮะเราก็จะ รับไว้ถ้าเข้าเกณฑ์ก็รับไว้รักษาทั้งหมดแล้วครับนะครับอันนี้คือช่องทางปกติที่เรารับผู้ป่วยเข้ามาโดยทุกวันนะครับ
ก็เป็นช่องทางนะคะที่ท่านผู้อำนวยการได้แจ้งไว้นะคะว่าเป็นช่องทางที่สามารถเข้าสู่โรงพยาบาลบุษราคัมได้จากสายด่วนต่างๆแล้วก็เครือข่ายโรงพยาบาลในกรุงเทพนะคะโรงพยาบาลบุษราคัมก็พยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยอย่างเต็มที่นะคะเราก็จะไม่ทอดทิ้งค่ะก็มีประเด็นคำถามจากสื่อมวลชนนะคะว่า จำนวนผู้ป่วยที่เข้า ICU นะคะจนถึงขณะนี้วันนี้คุณหมอบอกว่าเปิดรับแล้ว แล้ววันนี้จะมีผู้ป่วยเข้ามาแล้วหรือยังและสามารถดูแลได้เต็มที่ทั้ง17เตียงเลยหรือไม่คะถ้าเกิดในอนาคตที่เกิดว่าผู้ป่วยเต็มค่ะ
ครับ เนื่องจากวันนี้เป็นการดำเนินการวันแรกนะครับ เราก็จะ นำผู้ป่วยเข้ามาจำนวนหนึ่งนะฮะ คิดว่าจะประมาณ ตามที่คุณหมอรายงานนะจะประมาณ 3-5 คนในเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ทดสอบระบบต่างๆ ตามที่เราได้ลองโดยที่ไม่มีคนไข้แล้วนะครับว่าน่าจะปลอดภัยครบถ้วนทุกระบบแล้ว ถ้าเป็นไปได้โดยดีนะฮะก็จะ ขยายจำนวนคนไข้ขึ้นทุกวันทุกวันจนกระทั่งครบ17เตียงนะฮะ จำนวนคนไข้เนี่ย ก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับเรามีคนไข้อยู่แล้วฮะก็คือคนไข้ของเราเอง ที่อยู่ใน Challenger Hall ที่เป็นโรงพยาบาลบุษราคัมนะฮะเราก็จะนำคนไข้เหล่านั้นเนี่ยที่ เป็นอาการหนักวิกฤตนะครับเราก็จะ นำเข้ามาสู่เตียงตรงนี้นะครับหมุนเวียนกันไป แล้วก็โดยภารกิจของ หอผู้ป่วยวิกฤตของโรงพยาบาลบุษราคัมอันนี้นะครับก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็น ดูแลอย่างต่อเนื่องแบบตลอดเวลานะ ถ้าเรามีโอกาสหรือจะส่งต่อผู้ป่วย ไปโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่าก็จะส่งต่อไป นะฮะให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมนะคะก็วันนี้ก็หมดประเด็นคำถามแล้วค่ะในช่วงท้ายวันนี้ไม่ทราบว่าทาง ท่านผู้อำนวยการจะมีอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนบ้างคะเชิญค่ะ
ครับผม ก็ ในช่วงที่เรามีภาวะวิกฤตนะครับภายใต้โรคระบาด ที่ต่อเนื่องและยาวนานนะครับ และยังคงต้องระบาดต่อเนื่องสักระยะหนึ่งนะฮะตาม การระบาดธรรมชาติของโรคเองนะฮะ สิ่งที่ จะช่วยดูแลกันได้ก็คืออย่างแรกเลยก็คือตัวของ เราทุกคนนะครับเราต้องมีมาตรการส่วนตัวนะฮะตามข้อแนะนำนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะเรียกว่าน่าจะเกือบตลอดเวลานะครับอยู่บ้านก็ต้องใส่นะครับ อยู่กับครอบครัวอยู่กับใครก็ต้องใส่นะฮะ การทานข้าวก็ต้องแยกระยะห่างกันแม้แต่ทานข้าวนะครับ แล้วก็ล้างมือนะฮะเมื่อสัมผัส ใดๆก็ตามก็พยายามล้างมือบ่อยๆนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง ในการเข้าไปในที่แออัดนะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยมาตรการทางสังคมนะครับภายใต้สบคที่ออกมานะฮะอย่างต่อเนื่อง ก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับ ให้ประชาชนลดการเคลื่อนไหวให้มากที่สุดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ยานพาหนะหรือเข้าไปสู่สถานที่ใดๆนะฮะ พยายามลดการเคลื่อนไหวนะฮะอยู่กับบ้านให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ รอเวลานะครับเมื่อถึงเวลาที่ เข้าเกณฑ์การฉีดวัคซีนก็ให้ร่วมมือกันไปฉีดวัคซีนตามเวลานะครับ ในส่วนของมาตรการทางสังคมที่ออกมา แล้วก็มาตรการส่วนบุคคลนะฮะมาตรการที่ การ ได้รับวัคซีนนะครับเหล่านี้เนี่ยระยะเวลาหนึ่งนะครับผมคิดว่า มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องมีศรัทธาในเรื่องของความหวังนะครับแล้วก็ภายใต้ความร่วมมือ ในส่วนข่าวต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็อยากจะให้บริโภคข่าวอย่างมีสตินะครับ แล้วก็ไม่ด่วนตัดสินใจภายใต้ความเชื่อหรือ สิ่งที่อาจจะไม่ได้เป็น จริงทั้งหมดนะครับก็ ในเรื่องของ สื่อมวลชนเองซึ่ง เป็นองค์กรหลักนะครับที่จะจรรโลงสังคมณปัจจุบันนี้เลยล่ะครับผมว่านะฮะเพราะว่าสามารถที่จะชี้นำสังคมได้ก็อยากจะให้ร่วมมือกันในการเสนอข่าวนะฮะในทางบวกในข้อเท็จจริงนะครับและพร้อมกันที่จะช่วยกันนะฮะช่วยสังคมช่วยประเทศช่วยประชาชนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนร่วมมือกันนะฮะแล้วก็มองบวกนะครับไม่ว่ากล่าวกันนะครับช่วยกันนะครับก็ ขอบคุณนะครับแล้วก็ อย่างที่กล่าวนะครับ โรงพยาบาลบุษราคัมนะครับพร้อมเสมอนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์ผู้ช่วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขและผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมอย่างยิ่งนะคะค่ะแล้วก็ช่วงท้ายในวันนี้นะคะก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมพูดไว้นะคะในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาล็อกดาวน์อยู่นะคะถ้าเป็นไปได้แล้วอยากให้ทุกคนอยู่บ้านนะคะออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นเราถือว่าช่วงนี้เป็นเวลาทองจากที่เคยไปตลาดทุกวันเป็นไปได้ไหมคะว่าเราจะไปอาทิตย์ละ1วันนะคะไปพบเพื่อนทุกวันเป็นไปได้ไหมคะว่าตอนนี้พบเพื่อนทางออนไลน์ทานข้าวกับเพื่อนทุกวันนะคะตอนนี้ก็คงต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เป็นเจอเพื่อนทางออนไลน์หรือถ้าเลี่ยงได้บอกตอนนี้รักนะแต่ว่าอยู่ห่างกันไว้ก็ดีที่สุดนะคะอยากให้ทุกคนช่วยกันแล้วเราจะได้ประเมินอีกว่า14วันหลังจากล็อกดาวน์จากนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะได้ผ่อนคลายไปด้วยกันนะคะแล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะก็จะเรียนว่าสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อในวันนี้นะคะวันที่4สิงหาคมเนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อถึง 20,200 คนนะคะแต่ว่าก็จะมีผู้ป่วยที่หายกลับบ้านไปแล้วด้วยนะคะถึง 17,975 ผู้ป่วยหายสะสมไปแล้วถึง 428,380 คนนี่เป็นถึงความทุ่มเทของบุคลากรด้านการแพทย์ที่ช่วยดูแลผู้ป่วยมาโดยตลอด แล้วก็ยังมีผู้ป่วยที่ต้องยังรักษาอยู่นะคะถึง 211,000 กว่ารายอันนี้ก็เป็นที่อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆรวมทั้งโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะนั่นก็ช่วงนี้ก็ทุกคนต้องดูแลตัวเองนะคะอยู่บ้านนะคะอยู่ห่างหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนนะคะสุดท้ายรายการในวันนี้ต้องขอขอบคุณล่ามภาษามือนะคะจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนนทบุรีสำหรับการสื่อสารเพื่อผู้บกพร่องทางการได้ยินค่ะสำหรับการแถลงข่าวทาง Facebook Live ของกระทรวงสาธารณสุขจบลงเพียงเท่านี้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ 13:30 น.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ